สวัสดีครับ วันนี้ สอนเรื่อง ทำลำโพง รู้จัก Truly Wireless ใช่ไหมมันจะเป็นหูฟังใช่ไหม ตอนที่มันออกมาครั้งแรกจะงงใช่ไหมมันแยกกันได้ไงใช่ไหมแล้วก็ใส่หูฟังเนี่ย ใส่ปุ๊บ เอ้ยมันแยกกันได้ไงเนาะเราก็ sync เสียงกันในซ้ายขวานะสมัยก่อนเรามีบลูทูธใช่ไหม หูซ้ายหูขวาต้องมีสายเส้นหนึ่งถูกป่ะ มีสายออกมาต่อบลูทูธหรือไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาหน่อย หูแต่หูสองข้างมันเชื่อมกันอยู่ เชื่อมกัน แล้วก็มีก้อนนิดนึงต่อบลูทูธพอมายุค Truly Wireless ก็คือ Truly Wireless คือ Wireless จริงๆ แยกสองข้างก็เหมือน iPod อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วสองข้างสามารถ sync และฟังเพลงได้ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มี Truly Speakerphone เอ้ย Truly Speaker ก็คือ solution นี้ไม่มีก็คือ อันนี้ เค อาร์ เค นะ ยอดฮิต เค อาร์ เค รถคิดห้า มันจะมีตอนปัจจุบันนี้เลยนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มีอยู่สองรุ่นที่ทำได้ มี Marshall เราไปซื้อตู้นี้มา ตู้นี้มาสองตู้ มันมีบลูทูธทั้งสองตู้ แต่มันจะทำด้วยแอปเขาเรียกว่า Multi-Room ซื้อสองตู้ ตู้ละประมาณสองหมื่นก็ไปสี่หมื่นแต่ละตู้เนี่ยแยกออกจากกันไม่เกี่ยวกัน แต่ pair บลูทูธคนละตัวได้นะบลูทูธคนละตัวนะ แต่มันใช้ซอฟต์แวร์ สั่งให้ตัวนี้เป็นตัวซ้าย สั่งให้ตัวเป็นตัวขวา นะสองหมื่นมีตัวไหนอีก เอ่อ McIntosh อ่า McIntosh ตัวเทพเลย คู่ละแปดหมื่น ขายขายข้างหนึ่งเหมือนกัน ข้างหนึ่งก็ขาย ก็เป็นคล้าย Bluetooth speaker ข้างหนึ่งก็ขาย สองข้างก็ขาย สองข้างก็มาทำ pair บลูทูธบลูทูธกับคนละชื่อนะ ไม่มีไม่ใช่บลูทูธ R บลูทูธ L นะ ซ้ายขวานะ เป็นบลูทูธคนละตัวเลย แต่ใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการ ให้ตัวนี้ออกเสียงซ้ายออกเสียงขวา ถ้าลืมทำเกิดอะไรขึ้น ลืมทำก็ดังข้างเดียว อ่า ถ้าดังสองข้าง ก็ดังเป็น mono สองข้างไม่เป็นซ้ายเป็นขวา นี่ข้อเสียเลย นั่งคิดอยู่นาน <coughs> ต้องเสียตังค์ สี่ห้าหมื่นเหรอเพื่อได้ Truly Speaker Truly Speaker ดียังไงก็คือว่า คุณมีแค่ตู้เนี่ย คุณก็ตู้นี้ไปไปเสียบปลั๊กฝั่งขวา ถ้ามีแบตด้วยก็ดี ไปวางไว้มุมหนึ่งของห้องสิบเมตร อีกตู้หนึ่ง วางมุมของห้องสิบเมตร ไม่ต้องเดินสายเข้าหากันถูกป่ะ ไม่ต้องเดินสายอะจากตู้นี้ไปตู้นี้ นั่งคิดอยู่นานนะไอ้ตู้เนี้ยนะ เค อาร์ เค เนี่ย เราก็ต้องเดินสายนะ ถึงมันจะเป็นตู้ตู้มีแอมเหมือนกันก็จริงอะแต่เราต้องเดินสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือสาย balance เนี่ย อาร์ ซี เอ เนี่ย ก็คือเส้นเนี้ย เข้าแจ็คใช่ไหม จะเข้าบลูทูธก้อนก็ได้ จะเข้าโทรศัพท์โดยตรงก็ได้ แต่สุดท้ายสองตู้นี้เชื่อมโยงกันด้วยสาย แต่ไว้เกินสิบเมตรทำไงอ่ะยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรก็ไปสี่สิบเมตรทำไงทำไม่ได้ นั่งคิดอยู่นานนะ ก็เออถ้าหูฟังเราสามารถแกะหูฟัง Truly Wireless เนี่ย แล้วต่อ ต่อแจ็คออกมาเพื่อใส่ อาร์ ซี เอ ได้คงดี เอาลืมไปมันมีขายก็คือไอ้ตัวนี้ หูฟังนี้รุ่นนี้เขาเรียก ที อาร์ เอ็น อันนี้แพงหน่อยพันกว่าบาท แต่มันมีของ เค แซด มาขาย สองสามร้อยเองนะ ก็เป็น Truly Wireless แต่ Truly Wireless ที่ไม่มีหูฟังคือเราลองหูฟัง custom หรือหูฟังที่เป็นแจ็ค เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ เนี่ยหรือสอง pin เนี่ยมาเสียบ มันก็กลายเป็น หูฟังเทพๆที่เป็น wireless ใช่ไหมอันนี้ก็จะขายนิยมขายเพราะว่าบางคนมีหูฟังประมาณ หลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ย ทำยังไงให้เป็นบลูทูธใช่ไหมก็คือซื้อตัวนี้มาใช้ เป็นก็เป็น Truly Wireless แท้ๆแต่มันจะเกะกะตรงนี้หน่อย แต่ข้อดีนะคือมัน balance ดีนะ มันไม่หล่นนะไอ้พวกไอพงไอไอไอพอดเนี่ย มันไม่มีข้างหลังเหน็บหูเนี่ยหล่นหมดอะวิ่งอะ แต่ค่อนข้างดี ผมซื้อตัวนี้มาสองสามตัว แต่ตัวเนี้ยมันถูก ผมซื้อตัว อยู่อะไร สี่ห้าพันอะแพงสุดในท็อปอะเออก็เลย ตัวนี้ก็เลยว่างเอ้ามีไอเดียก็เลยแปลงเห็นไหม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมผมก็ไปซื้อ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ เนี่ยเออผมไม่ใช่เป็นช่างทำหูฟังนะ ถ้าไม่รู้นะ เออก็ซื้อ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ผมมีอยู่แล้วในสต็อก เอ็ม ซี เอ็กซ์ ตัวเมียเนี่ย เห็นไหมเขามาทำ ต่อเข้าตรงนี้แล้วก็แปลงไปเป็น อาร์ ซี เอ หรือโค้ดที่เขาสายคอกเนี่ย potential เนี่ยเห็นไหม ทำให้เรา สามารถ เอาลำโพงเนี้ย ไปไว้ข้างใดข้างหนึ่งของห้องเลยก็ได้ เนี่ย จะต่อปลั๊กต่อแบตสมมติถ้าตรงตรงนี้มันต้องต่อปลั๊กบาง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 ตัวมีแบตนะก็ แต่เนี้ยไม่ต้องเดินสายแล้วมีแค่เนี้ย บลูทูธตัวนี้มัน pair ซ้ายขวาอยู่แล้วเพราะมันเป็นชุดของมัน จบ สุดท้ายเอาลำโพงเก่าเนี่ยครับ เค อาร์ เค ตัวเนี้ยก็ไม่แพงนะตัวเนี้ยนะ อันนี้มันเป็นรุ่นรุ่นรุ่น gen gen สามนะ gen สามก็ไม่มีขายนะถ้าซื้อจริงมือสองก็ คู่แล้วไม่ถึงหมื่นแล้วมั้งส่วนของใหม่มันหมื่นปลายๆใช่ไหมตอนนี้มันเป็น gen ห้าแล้วใช่ไหม gen ห้าจะมีพารามิเตอร์มีมีจอ <laughs> รู้ว่าทำไมนะปรับครั้งเดียวก็ไม่ได้ดูแล้วนะมีจอให้ อ่านี่ผมก็ปรับ หรือว่าปรับไปสุดนะ แค่นี้คุณได้ Truly ที ดับเบิลยู เอส แต่ S เนี่ย อ่า Truly Wireless ใช่ไหม นี่ก็เป็น Truly Speakerphone Speak Phone ไม่ใช่ Speakerphone Speaker นะเจ๋งไหมแค่นี้คุณก็ได้ คุณยกตู้ไหนไปตู้นี้ไปที่ไหนก็ได้ในห้อง ขอให้บลูทูธไปถึงนะเดี๋ยวบลูทูธในไกล เอาไปไว้มุมห้องมุมหนึ่ง อันนี้ไว้มุมห้องไม่มีสายให้เกะกะเลยโลน โอเค ไปทำกัน